สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนาะ ก็ใครเกิดเดือนนี้แล้วก็ Happy Birthday มีความสุขมากๆด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันนะคะ มากันอ่านในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2567 นี้นะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงที่เป็นแบบส่วนตัวของตนเองเลย เพื่อความแม่นยำเนอะก็ติดต่ออ่านไพ่กับเราหรือแม่หมอท่านอื่นๆก็ได้นะคะ มาดูการการงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุน ในช่วง 16 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะ มาดูกัน ใบแรก Wheel of Fortune นี่ไพ่ตัวตนเลยนะ นี่กงล้อของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณมีโชค มีลาภในเรื่องของการเงินนะ ใครทำงานอยู่คุณมีโอกาสที่แบบกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเปลี่ยนยกย้ายเดินทางเนาะ คุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทาง เดินทางไปทำงานก็ได้ เดินทางไปเรียนต่อไปศึกษาก็ได้ หรือเดินทางไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศก็ได้นะเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ทรัพย์สินมรดกที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ มีโชค มีลาภในเรื่องของการเงินนะคะ หรือ เขาเรียกว่า กงล้อของการเปลี่ยนแปลง กงล้อของการหมุนวนเอาสิ่งเดิมๆกลับมา ถ้าเป็นในเรื่องของความรักบางคนอาจจะรักเก่าหวนคืน หรือบางคนอาจจะ หมุนวนเอาคนที่เคยเจอในอดีตชาติกลับมาเป็นบุพเพสันนิวาสของคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบรักจากการเดินทาง พบรักจากทางไกลต่างชาติต่างประเทศนะคะ ใบนี้อ่านได้แบบนี้เลยนะกงล้อของการเปลี่ยนแปลง โชคลาภกำลังจะเข้ามาครั้งใหญ่กับคุณนะคุณมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินนะช่วงนี้นะคะ ใครชอบเสี่ยงโชคนะ ลองดูนะ มา ดูกันต่อ Judgment Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใครที่เคยทำอะไรไว้ผลกรรมกำลังสนองตอบหาคุณในช่วงนี้ หรือใครที่เคยทำบุญ ทำดี ใบนี้มันเป็นเหมือนเทวดาเป่าแตรเนอะในไพ่ไรเดอร์เวทเนอะหมายถึงสิ่งที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณได้กรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอันนี้เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนอะเขารับรู้รับทราบ และตอนนี้เขากำลังจะปลดปล่อยคุณชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น ใบนี้ ดีมากอ่ะ แต่คุณต้องเป็นคนที่ทำดีนะ คุณแบบคนเรามันจะรู้อยู่แก่ใจว่าเราเคยผ่านอะไรมาทำกรรมก็คือการกระทำเนาะคุณทำกรรมดี ผลดีเหล่านั้นก็จะสนองหาคุณเร็วๆนี้นะคะ ชีวิตแบบกำลังจะพลิกฟื้นแล้วนะคะ เปลี่ยนผ่านแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กงล้อของการเดินทางหรือยังมี Judgment อีกอ่ะ โอ้โหว้าว คนโสดมีเกณฑ์พบคู่นะ คนนี้เขาเป็นคนอบอุ่นใจดี เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะแนวทางในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน ไม่ว่าเราติดขัดปัญหาอะไรเราปรึกษาเขาได้เลยนะคะ เขาจะมาช่วยคลี่คลายทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เขาเป็นคนที่อบอุ่นน่ารักนะช่วงนี้คุณจะมีความสุขนะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยพบเจอกับปัญหาในเรื่องใดๆมาเนี่ยเหมือนช่วงนี้พอชีวิตของคุณมันถูกปลดปล่อยและชีวิตมันกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ย คุณกำลังจะได้พบเจอกับความสุขเนาะความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ King of Cup เนาะความสุขความรัก ความรักที่ดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ มันเหมือนแบบคุณกอบกู้เอาชีวิตใหม่กลับคืนมาหลังจากที่เคยมีเรื่องราวต่างๆ ผ่านเข้ามาในชีวิตเนาะในเรื่องของการเงินเหมือนคุณจะ ทำมาหากินได้มากขึ้น ได้ดีกว่าเดิม บางคนอาจจะได้รับมรดกเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้รับมรดก2ใบเลย มีเกณฑ์ได้รับมรดกเนาะได้เงินตกเบิกก็ได้อะเงินตกเบิกเงินเบี้ยเลี้ยงก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้รับรู้ ความจริงอะไรบางอย่าง เป็นลักษณะของการเปิดเผยเอาเรื่องราวอ่ะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ ถูกเปิดเผย หรือมีคนเอาเรื่องราวความลับอะไรมาเปิดเผยให้คุณรู้ก็ได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของงานในเรื่องของเงินก็ได้เนาะเป็นโอกาสครั้งสำคัญ เหมือนหลุดพ้นจากปัญหาที่มันสะสมมานานแล้ว มันเป็นลักษณะของการแบบตัดสินใจได้สักทีจะทำยังไง กับสิ่งที่เรารอคอยมานานแล้วเนาะถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะสมหวังบรรลุถึงเป้าหมายในสิ่งที่คุณลงมือลงทำลงมือลงแรงทำมานานแล้วเนี่ยความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ งานที่เกี่ยวกับ อาชีพที่เหมาะสมเหรออาชีพที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นพวกหมอพยาบาลทนายความอะไรประมาณนี้ก็จะเหมาะสมนะคะ ความรัก ความรักเนาะความรักอาจจะเป็นในลักษณะของ โชคชะตาหมุนเวียนแบบถ้าได้เจอรักครั้งนี้นะเจอปุ๊บคุณจะถูกชะตาปั๊บเนี่ย กงล้อเปลี่ยนแปลงคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบรักจากการเดินทางและการเจอในครั้งนี้เจอปุ๊บคุณจะถูกชะตาปั๊บเนาะ หรือถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่ คุณจะให้อภัยเขา นะคุณจะให้อภัย คุณจะให้อภัยซึ่งกันและกันสำหรับคนที่มีปัญหาเนาะคุณจะปลดปล่อยมันเหมือนการปลด ปล่อยตัวเองและเขาให้เป็นอิสระคือให้อภัยกันนั่นแหละไม่ได้แบบยึดถือโทษกันแล้วประมาณนี้เนาะให้อภัยในสิ่งที่เคย กระทำต่อการล่วงเกินต่อการประมาณนี้นะคะหรือจะเป็นลักษณะของการรู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของความรักว่าจริงๆแล้วความรักมันคืออะไรมันคือการให้อภัยมันคือการอยู่ด้วยกันอย่าง รู้จักให้รู้จักรับไม่ใช่รับอย่างเดียวไม่รู้จักแบ่งปันเนาะประมาณนี้ไพ่วันนี้อ่านได้ประมาณนี้นะคะเราไม่ได้พูดเองนะไพ่บอกแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อ ราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 16-30 มิถุนายนนี้นะคะ มา Five of Pentacles ช่วงนี้คุณอาจวิตกกังวลในเรื่องของการเงิน กลัวเงินขาดแคลนกลัวเงินไม่พอใช้เงินตึงมือหรืออาจจะใช้จ่ายมาเยอะเงินมันก็เลยตึงมือหน่อยในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะใช้เงินไปกับบุตรหลานบริวารก็ได้เนี่ยมันเลยแบบเงินขาดมือในช่วงนี้แต่ไม่แน่โชคลาภกำลังมาแล้วนะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นแค่ความคิดก็ได้ความคิดอยากวางแผนในเรื่องของการเก็บออมเงินก็ได้นะคะQueen of Wands ราชินีถือไม้นะคะเป็นลักษณะของความสำเร็จในเรื่องของงานใครที่ทำเป็นเจ้าของกิจการตนเองคุณจะมีความสำเร็จมาจากความมุ่งมั่นความตั้งใจความพยายามในเรื่องของงานของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ friendly น่ารักนะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะเป็นคนที่หยิบจับทำอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ งานสำเร็จนะเป็นคนที่ เปิดโอกาสให้ตนเองในเรื่องของงานนะคะ แปดถ้วยแปดถ้วยเป็นลักษณะของการหันหลังให้กับเรื่องเดิมสิ่งเดิมความรักเดิมความสัมพันธ์เดิมที่มันไม่ตอบโจทย์งานเดิมที่มัน อยู่แล้วอึดอัดไม่สบายใจคุณหันหลังแล้วก็เดินออกไปแล้วนะคะคุณ ไม่อยากอยู่ที่เดิมแล้วเป็นลักษณะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทาง นะคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทางนะคะบางคนอาจจะเดินทางออกจากห่างบ้านห่างคนรักเดินทางเปลี่ยนสถานที่ หรือเขาเรียกว่าไปทำงานในตรงที่มันไกลจากบ้านอ่ะ ก็ได้นะคะถ้าแบบไม่ได้โยกย้ายไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนแผนกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเดินทางไปทำงานเนาะ เดินทางห่างจากบ้านห่างจากคนรักช่วงนี้นะคะ แปดดาบโอ้แปดถ้วยแล้วก็มาแปดดาบแปดดาบเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหา รายล้อม ยังแก้ไขไม่ได้ เนาะมันเป็นเหมือนความคิด ในเรื่อง อยากแก้ไขปัญหาที่มันเป็นอยู่ที่มัน เหมือนเราถูกปิดตาไว้อะถูกปิดตามัดมือมัดเท้าเอาไว้มันยังแก้ไขอะไรไม่ได้เลยเนาะในช่วงนี้เนาะแต่เดี๋ยวอีกไม่นานล่ะเราว่าทุกอย่างมันกำลังจะค่อยๆคลี่คลายนะชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นแล้วนะคะ ปัญหาที่มีอยู่ที่สะสมอยู่มันจะค่อยๆคลี่คลายนะ Queen of Wands เนี่ยมาทั้ง King ทั้ง Queen เลยเนี่ยคุณได้เจอคู่นะเนี่ย ได้เจอคู่คนนี้เป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ส่งเสริมกันในเรื่องของงานนะเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของการงานเป็นคนที่เคย ทำงานมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจมาถึงตรงเนี้ยเขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะเขาจะมาให้คุณได้พบได้เจอเขาเป็นคนคุณมีเกณฑ์พบเจอสองคนเนี่ยเป็นคนใจดีคนหนึ่งธาตุน้ำหรือเป็นคน King of Wands เนี่ยธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะหรือต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะหรือเป็นลักษณะของคนที่เคย ผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วเนาะผิดหวังในเรื่องของความรักคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เจอเขานะคะสำหรับคนโสดนะ งานสำเร็จงานสำเร็จเนาะใครที่ทำกิจการการค้าของตนเองเป็นเจ้านายตนเองสำเร็จอย่างมากนะคะคุณเป็นคนอย่างเนี้ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกันคือเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายแล้วก็ทำงานด้วยความขยันตั้งใจทำงานทำอะไรทำจริงเป็นคนธาตุไฟธาตุไฟเขาเป็นคนลักษณะของ เจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์ชอบลงมือทำชอบลุย นะแล้วก็ลุยมาจนถึงความสำเร็จเลยด้วยนะคะ งานสำเร็จจริงๆอ่ะโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะงานเติบโตงานมั่นคงนะคะและคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้มีครอบครัวเนี่ยมีครอบครัว ได้มั่นหมายได้แต่งงานได้มีครอบครัวได้มีการสร้างครอบครัวใหม่การได้แต่งงานกับใครบางคนนะคะการได้แต่งงานกับคู่ครองคนรักที่เราศึกษาดูใจกันมา <laughs> ไม่ใช่ใครบางคนขอโทษนะคะงานมั่นคงมากนะคะงานเป็นสี่เสาเลยสี่เสาหมายถึงความมั่นคง ในเรื่องของการงานนะคะงานเติบโตงานพัฒนานะคะเป็นเจ้าของธุรกิจของตนเองเนี่ย จะมั่นคงจะดีด้วยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าบางคนอาจจะทำงานให้ครอบครัวทำงานกับครอบครัวครอบครัว มีกิจการร้านค้าเป็นของตนเองเราทำงานอยู่กับที่บ้านเป็นลักษณะกงสีเนอะทำมากินไปในแบบที่บ้านมันก็ดีนะคะเนี่ยดี ที่บ้านครอบครัวอบอุ่นแล้วก็ให้การ support ในเรื่องของการงานการเงินเป็นอย่างดีนะ ขออีกใบหนึ่งนะคะราศีเมถุนลัคนาเมถุน 16-30 มิถุนายนนี้นะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะSeven of Swords Seven of Swords เป็นลักษณะของคนที่ฉลาดแกมโกงคนดื้อคน ลักเล็กขโมยน้อยก็ได้เนาะช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ให้ระวังขโมยขโจรเนาะเกี่ยวกับบ้านเนาะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับงานเนาะเกี่ยวกับร้านค้าอะไรแบบนี้ปิดล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะคะอย่าหลงลืมก็ให้ระวังเนาะ ระวังขโมยขโจรเนาะ คนที่ คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อคนที่ชอบแทงข้างหลังประมาณนี้นะคะหรือ อาจจะเป็นในลักษณะของ การเจอกับคนที่เขาเรียกว่า ไม่ซื่อคิดไม่ซื่อ คิดไม่ซื่อคิด ถ้าเป็นในเรื่องของคนทำงานเนาะ ถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งแบบนี้ก็ได้นะคะหรืออีกในหนึ่งถ้าเป็นแบบในแง่ดีเนาะคนนี้เขาเป็นคนฉลาดแกมโกงใช่ไหมเพราะเป็นคนที่หลบเลี่ยงกับปัญหาได้ดีมีไหวพริบเอาตัวรอดได้ดีมีการ สถานการณ์อะไรที่จะต้องเจอเนี่ยมันจะตื่นเต้นมันจะโลดโผนอะไรในช่วงนี้เนาะหรือการ ซ่อนเร้นอะไรบางอย่างความลับถูกเปิดเผยก็ได้นะคะในช่วงนี้นะ หรือใครมีความลับอะไรกับคุณคุณจะได้รู้ความลับนั้นจะถูกเปิดเผยนะคะหรือให้ระวังในเรื่องของของหาย ย้ายบ้านย้ายงานการเดินทางบางคนอาจจะเดินทางไปไกลต่างประเทศนะไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะของการเดินทางด้วยนะ ลักษณะการเดินทางไปไกลต่างประเทศหรือมีเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงการพนันอย่างเงี้ยก็ได้มีโชคจากการเสี่ยงเนี่ยคนนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่ ฉลาดแกมโกงชอบทำอะไรพลิกแพลงอาจจะได้เงินมาจากเรื่องของการพนันก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเหรอความรักบางคนเนาะอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาบ้างต้องใช้ความพยายามขอโทษใช้ความพยายามและความอดทนนะคะทุกคนมันก็มีอุปสรรคมันมีปัญหากันนะทั้งนั้นนะคะ ก็อดทนพยายามแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดีเองนะคะ พอดีไพ่ใบสุดท้ายมันเป็นอันนี้เนาะเราก็แบบอยากจะดูให้มันแบบละเอียดเนาะช่วงนี้ก็ทำอะไรที่มันลับหลังเนี่ยมันเป็นเหมือนคนที่ทำอะไรลับหลังคุณอะ เนาะแต่เดี๋ยวอีกไม่นานอะความลับเนี่ยที่เขาทำลับหลังคุณอยู่เนี่ยคุณจะรู้ ความลับจะถูกเปิดเผยนะคะ โอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เนอะขอให้รับเป็นพลังงานดีๆโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอุปสรรคปัญหาให้มันคลี่คลายนะคะค่อยๆ แก้ไขไปทีละเปลาะแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะคะเนาะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะขอบคุณทุกขวัญทุกกำลังใจทุกการกดคอมเมนต์กดแชร์กดติดตามนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ